โค้ชคีย์บอร์ด
เมื่อการแข่งขัน Leo PUBG Thailand Series Season 6 Road to PCS5 จบลงครับ มีทั้งทีมที่สมหวังและทีมที่สามารถคว้าตั๋วไปลุย APAC ได้ หรือแม้แต่ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ก็ยังสามารถรักษาระยะทำให้ตัวเองได้เล่นบนลีกสูงสุดต่อไปครับ และทีมที่ผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าตั๋วได้ หรือที่ยิ่งหนักกว่านั้นก็คือ ตกลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพครับเพื่อนๆครับ โค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์ 3 ทีมไทยที่สมหวัง ได้โชว์ฟอร์มดูในเวทีการแข่งขัน Leo PUBG Thailand Series Season 6 จนสามารถคว้าตั๋ว 3 สล็อตแรกไปลุย PCS 5 ได้สำเร็จครับ แต่ก็ยังเหลืออีก 2 สล็อต ที่ยังต้องไปคัดในรายการ PUBG Thailand Open เพื่อหาอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 เอาตั๋วไปลุย APAC อีกเช่นเดิมครับ และที่สำคัญครับจะได้สะสมแต้มไว้ไปลุย Global ปลายปีนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะได้ไป คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ เชียร์ทีมที่ตัวเองรัก เชียร์ทีมที่ตัวเองชอบ ให้ได้ตั๋วไปลุย APAC นะครับ หากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะดูวิเคราะห์แล้วก็ลุย ทีมแรกครับ Attack All Round จบอันดับที่ 3 ครับ หลังจากจบการแข่งขัน PUBG บนลีกสูงสุดของประเทศไทย เราบอกได้เลยว่า Attack All Round เป็นทีมที่เล่นดีเกินหน้าเกินตาครับ โดยเฉพาะใน week ที่ 3 ทั้งจังหวะ fight และจังหวะ move การหาตำแหน่งเล่นที่ได้เปรียบคมสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆครับ และหลังจบการแข่งขันที่ผ่านมาพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าปีนี้ Attack All Round เอาจริงครับ ไม่ต้องลงไปคัดในรายการ PUBG Thailand Open แบบซีซั่นก่อน เพราะฝีมือของแต่ละคนคมเอาเรื่องมากๆเลยครับ โดยเฉพาะน้องเล็กอย่างกูมฝีมือพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆ โดยในรายการนี้ครับ Attack All Round สามารถกินไก่ได้ไปทั้งสิ้น 5 เกม 314 kill จากการลงเล่นทั้งหมด 60 เกมครับ มีเงินรางวัลรวม 3 week ทั้งหมด 29,000 บาท นั่นก็บ่งบอกและการันตีได้แล้วว่า เฮ้ย พวกกูเนี่ยของจริงแค่ไหน แต่ถ้าเรามาลง detail กันกับข้อมูลที่อ้างอิงในทวาย .gg เราจะเห็นได้เลยว่า Attack All Round เป็นทีมที่เคลื่อน move เร็วครับ ไม่เน้นขอบวง ไม่เน้น fight ต้นเกมสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้จะต้อง fight ถ้าเครื่องติด ยิงได้หมดไม่สนใจว่าคุณคือทีมไหนครับ การเล่นของ Attack All Round เป็นการเล่นแบบเฉลี่ยกันนะครับ คล้ายๆเพื่อนช่วยเพื่อนซะมากกว่า เพราะค่า overall ของแต่ละคนจะอยู่ที่ 70-75 ซึ่งก็แน่นอนครับ ไม่มีใครเด่นไปกว่าใคร และที่สำคัญครับ Attack All Round เน้นเข้าวงให้ได้ไวมากกว่าทีมอื่นครับ เพราะกฎการแข่งขันรูปแบบใหม่ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือการได้กินไก่ทำให้ทั้ง 4 คนเข้าวงแบบเล่นด่วนครับ และคะแนน kill มีผลน้อย แต่ตรงกันข้ามเลยครับ Attack All Round ยิงพัง fight โหดจริงๆ จนทำให้พวกเขาจบอันดับรวมคือที่ 3 ของรายการสามารถคว้าตั๋วไปลุย APAC ได้สำเร็จครับ และที่สำคัญครับ Attack All Round ยังได้กลับไปเก็บคะแนน PGC เพื่อเก็บแต้มไว้ไปลุย Global ปลายปีนี้ครับเพื่อนๆครับ สุดยอดเลยครับ A สู้เขา ทีมที่ 2 ครับ Sharper Esport จบอันดับที่ 2 ครับ ต้องบอกว่าถ้าได้นั่งดูการแข่งขันครบ 60 เกมของซีซั่นนี้ Sharper Esport แบกความมั่นใจมากว่า 100%เลยเลยครับ คือเปิดมาไม่กี่วันก็เล่นดุเดินยิงยิ่งเล่นยิ่งดี หลังจากซีซั่นที่แล้วครับต้องลงไปคัดในรายการ PUBG Thailand Open แต่พอมารอบนี้ครับโค้ชเลิฟบอกว่าเฮ้ยไม่อยากลงไปคัดให้แฟนๆต้องลุ้นอีกแล้ว น้องๆก็เลยบอกเฮ้ยงั้นจัดไปเลยโค้ชพวกผมจัดให้สามารถจบอันดับที่ 2 ของรายการครับจากผลงาน 8 ไก่ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ kill ไปทั้งสิ้น 280 kill เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 33,000 บาทครับ Sharper Esport ก็คืออีกหนึ่งทีมที่ยังคงยึดสไตล์การเล่นของตัวเองแบบชัดเจนครับ เน้นเข้าวงเป็นหลัก เคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าฟาด เล่นขอบวงบ้างถ้าจำเป็น แต่ถ้าส่องแล้วไม่มีคน ยังไงพวกเขาก็เหยียบคันเร่งมุ่งตรงเข้าบ้านแน่นอนครับ เพราะว่ากฎไก่มันสำคัญที่ต้อง save ผู้เล่นมากกว่าไปเดิน fight ที่สำคัญครับ Sharper Esport ยังคงเป็นทีม fight ที่แข็งแกร่งคงเส้นคงวา รักษามาตรฐานได้อย่างดีเยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าในการแข่งขัน APAC Sharper จะงัดฟอร์มออกมาได้ดีแบบครั้งที่แล้วหรือไม่ครับ และ Sharper มีคะแนน PGC อยู่แล้วด้วยทำให้ในการแข่งขันรอบนี้ใจมาแน่นอน เชื่อผมเถอะ จะมีนักกีฬาคนไหนบ้างล่ะที่ไม่อยากไปเล่นระดับโลก จริงไหมล่ะ น้องๆ Sharper และทีมสุดท้ายครับ Daytrade Gaming จบอันดับที่ 1 ครับ ประวัติศาสตร์ PUBG ต้องจารึกไว้เลยครับ เพราะว่านี่คือแชมป์แรกที่พวกเขารอคอยมานานแสนนานครับ วันที่พวกเขาสามารถคว้าอันดับที่ 1 ในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างรายการ Leo PUBG Thailand Series Season 6 ได้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีครับ ปีนี้ผมยอมรับเลยนะครับว่านั่งดูเดเทดเล่นแล้วแม่งโคตรมัน เล่นได้ใจแฟนๆ แบบไม่มีผิดหวังออกไวบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะนับครั้งได้เลยนะครับว่าเดเทดเกมมิ่งออกไวไปกี่เกม และเกมต่อไปก็กลับไปคว้าไก่ได้ซะอย่างนั้นครับ สำหรับเดเทดปีนี้ครับพวกเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากหลังจากกลับมาจากเวทีระดับ PGIS การเล่นแปลกใหม่เดิน fight ดุมากขึ้น ต้องยกความดีคำชอบส่วนหนึ่งให้ IGL อย่างปู่ชิวเลยแหละครับ คุมทุกจังหวะ ทีมที่ต้องงัดกับเดเทดน่าจะต้องมีหวั่นอย่างแน่นอนแหละครับ ถ้าเห็น kill feed ต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆครับในการแข่งขันระดับโปรลีกของประเทศไทย การได้แชมป์มันเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะมันต้องอาศัยความเข้าใจกัน การเล่นที่รู้ใจกันโมเมนตัมทีมที่ต้องดีแบบไม่มีแผ่วไป และผลงานของ Daytrade Gaming ครับในการแข่งขันรอบนี้เป็นสถิติที่โหดมากๆครับ 13 ไก่ ใช่ครับเพื่อนๆครับ ฟังไม่ผิดครับ 13 ไก่ kill ไปทั้งสิ้น 335 kill จากการลงเล่นทั้งหมด 60 เกมครับ และไอเด็กนรกอย่างแวนโอครับ เหมาคนเดียว 104 kill คว้าตำแหน่ง most kill บลีกสูงสุดไปครับ แฟดจัดไป 94 kill นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นมากๆครับสำหรับ nourinz ครับ kill ที่ 88 kill ส่วนพี่ปู่ชิว 46 kill ซึ่งบอกว่าไม่เน้น kill เน้นสั่งแผนให้เพื่อนๆ และน้องๆ ได้เข้าไปเล่นได้อย่างได้เปรียบครับ และเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าอะไรที่ทำให้ Daytrade Gaming คว้าแชมป์โปรลีกซีซั่นนี้ได้ครับ ก็เพราะว่าการเล่นของ Daytrade Gaming ยังเป็นทีมที่คงเส้นคงวาในเรื่องของลาย move เน้นเล่นช้าเป็นหลักเหมือนเดิมครับ เป็นสไตล์ที่เจ้าตัวถนัดนั่นก็คือการเล่นขอบวงไปเรื่อยๆ อาศัยไม่บวกกับใครหา position ให้ได้เปรียบ หรือถ้าวงอยู่กับพวกเขาก็ปิดแชมป์ได้แบบไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ ฉลาดในการเล่นมากๆ และการสามารถคว้าแชมป์ไปลุยโปรลีกครั้งแรกได้สำเร็จ และได้ตั๋วไปลุย APAC 5 เพื่อไปเก็บแต้ม PGC ต่อ และเรายังคิดว่า Daytrade Gaming เนี่ยแหละ น่าจะตามบุรีรัมย์ไปเล่น PGC ปลายปีนี้แน่นอนครับ สุดยอดไปเลยเราเดเทดก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ทีมไทยทั้ง 3 ทีมที่ได้ตั๋วไปลุยการแข่งขัน PCS 5 ย้ำนะครับว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดครับ และยังเหลืออีก 2 สล็อตนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะได้ไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ ตามเชียร์ทีมที่ตัวเองรักให้ได้ไปลุย APAC 5 กัน และนี่คือโค้ชคีย์บอร์ดครับหากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นประวัติใครหรือจะเป็น top 10 อะไร หรือจะเป็น topic อันไหนรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ